สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว <laughs> ดีใจ ดีใจกลับมาแล้ว กลับมาแล้วคือดีใจที่โปรแกรมไลฟ์ <laughs> ปิซึมกลับมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มีปอไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ coachee หลายๆคนนะคะ เมื่อมีได้ทำการ coaching เข้าไปนะคะ ทุกคนชอบในเรื่องของทัศนคติแล้วก็หลักการที่มีได้แนะนำเขาไปนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะได้นะคะ mindset ตรงนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มีปอเลยเอามาแบ่งปันนะคะ จะไม่ได้เรียงคืออันเนี้ยสำหรับมีแล้วมีคิดว่า มันจะเป็นในเรื่องของ mindset 15 mindset ที่คนเป็นโค้ชเนี่ยจะต้องมีนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ ไม่ไปตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ หรือไม่ไปเข้าข้างคนใดคนหนึ่ง เพื่อที่จะให้โค้ชชี่เนี่ยเขาสามารถหลุดพ้นจากปัญหาที่เขามีอยู่นั่นเอง หลังจากที่มีได้โคชชิ่งไปหลายๆคนทุกคนก็ชอบมากเลย แล้วก็เรียกร้องนะคะ ให้มี บอกในเรื่องของ 15 mindset นี้นะคะ วันนี้มีจะพูดโดยรวมไม่รู้ว่าจะเป็น mindset ไหนบ้าง แต่จะเอามาพูดแบบโดยรวมนะคะ ก็คือ หากวันนี้คือแน่นอนแหละ เราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ถูกปะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าแค่ สังคมเล็กๆ สังคมเล็กๆ หรือ สังคมใกล้ตัวเรา ก็คือ ครอบครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือญาติพี่น้อง มันอาจจะมีบ้างที่พฤติกรรมของเขา ไม่ได้ถูกใจเรา หรือการที่เราไปทำงาน เจอลูกค้าพูดจาแย่ๆใส่เรานะคะ ลูกน้องนะคะ ลูกน้องที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วก็ทำให้เราอาจจะเกิดอารมณ์ มีอารมณ์ลบต่อตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เรามีความมีอารมณ์ลบก็คือโมโห หรือก็อาจจะทำให้เราแบบ เสียงานเสียการ หรือถ้าเราควบคุมณตอนนั้นได้โอเค แต่การที่เราควบคุมโดยที่เราไม่ได้เต็มใจ คำว่าควบคุมโดยที่เราไม่ได้เต็มใจ ก็เขาเป็นลูกค้า เราจะต้องยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนที่สมัยนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแล้วนะจ๊ะ <laughs> เขาเป็นลูกค้าเราจะพูดตรงๆไม่ได้ หรือเราจะแบบว่าเฮ้ยโพ่งไปเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเก็บอารมณ์ลบๆเหล่านั้นมาไว้ที่ตัว แล้วก็เก็บมันมาที่บ้าน และพอมาถึงที่บ้าน เราอาจจะปล่อยอารมณ์ลบเหล่านั้นให้กับคนที่บ้าน ไม่ว่าจะลงกับสามีหรือลงกับลูก ฉะนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอคนที่ เขาแสดงพฤติกรรมไม่ดีต่อตัวเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม หรือว่าคำพูดที่อาจจะเป็น คำพูดที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า 1 อาจจะไม่ชอบ 2 อาจจะรู้สึกแย่กับตัวเราเองนะคะ สิ่งที่มีปอจะบอกคือ เราทุกคน เราตัวเรา เราทุกคน เราทุกคนหมายความว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคน มี นิสัยและ การเลี้ยงดู สังคม ไม่เหมือนกัน นึกออกไหมคะ มนุษย์คนเราทุกคน การเลี้ยงดู สังคม สิ่งแวดล้อม ไม่เหมือนกัน แม้แต่พี่น้องท้องเดียวกันที่มีพ่อแม่คนเดียวกัน พ่อแม่เลี้ยงดูสั่งสอนอบรมสั่งสอนเหมือนกัน แต่เขาก็ยัง มีนิสัยที่แตกต่างกัน มีนิสัยที่แตกต่างกัน แม้แต่กระทั่งแฝด ที่ออกมาพร้อมกันหน้าตาเหมือนกัน แต่เขา ก็มีนิสัยที่แตกต่างกัน เรา กับเขา มีนิสัยที่แตกต่างกัน โดนการ อบรมเลี้ยงดูหรือสังคมที่แตกต่างกัน ดังนั้น เรา ถ้าสิ่งที่มีปอได้สอนมาคือ ได้รับการสอนมานะคะ ในตอนที่ ไปเรียนเป็นโค้ชไปเรียน NLP คือ เรา ต้องเคารพโลกของคนอื่น เคารพโลกของคนอื่น หมายความว่าอย่างไร ขนาดเราบางครั้ง เรายังมีนิสัยที่เราไม่ชอบ แต่เราไม่สามารถที่จะสลัดนิสัยที่เราไม่ชอบออกไปได้ นึกออกปะคะ เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร แต่เราก็ไม่ได้ทำ แต่เราก็ไม่เลือกที่จะทำสิ่งดีๆ อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ทุกคนรู้อะ ถ้าอยากหุ่นดี อยากผอม ทุกคนรู้ โลกรู้ว่าการที่เราจะมีหุ่นดี มีสุขภาพที่ดี การที่เราจะผอมหุ่นดี เราจะต้องทำไงคะ ไหนตอบมาสิใครที่ดูอยู่เราจะต้องทำยังไง เราจะต้อง 1. ควบคุมอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์ถูกไหมคะแต่ทุกวันนี้ทานอะไรเอ่ย <laughs> junk food อาหารในเซเว่นเปล่า junk food เปล่า อาหารลองพิจารณาดูนะคะลองพิจารณาดูว่าอาหารที่เราทานไปเนี่ย อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราทานเข้าไปมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราบ้าง นะคะฉะนั้นเนี่ย ควบคุมอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. ออกกำลังกาย ออกกันไหมคะ ออกกันไหมเนี่ยคือพฤติกรรมหรือนิสัยของเราอ่ะบางครั้งเรายังทำ นิสัยหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อตัวเองเลย นะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเราเจอคนอื่นซึ่ง มีปอบอกก่อนนะซึ่งเรา บางครั้งอ่ะเราก็ไม่รู้ตัวเอง ว่าเราทำนิสัยไม่ดีอะไรกับต่อตัวเองบ้างถูกไหมคะ อย่างเช่นทานอาหารเนี่ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่เราก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่าอะไรบ้างที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายกูกินไปก่อนเนี่ยเราก็ทำร้ายร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว เรายังทำร้ายร่างกายตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือคำพูดแย่ๆ ที่คุณพูดต่อตัวเองคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวอย่างเช่น ง่ายๆชมคนอื่นอย่างเช่นเราเห็นใครสวยอาจจะเห็นวันนี้มี้ปอแบบว่าทำผมสวยจังเลยมาแบบแปลกใหม่นะคะอาจจะชมมี้ปอว่าเอ้ยมี้ปอสวยจังเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเราอ่ะเราคงทำผมทรงนี้อ่ะไม่ได้หรอกมันคงน่าเกลียดแย่เลยเดินไปไหนคนอาจจะแบบขำตลกตายเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอ่ะเนี่ยและคุณ ไม่รู้ตัว ว่าคุณกำลังดูถูกตัวเอง ว่าคุณทำแบบนี้แล้วคุณจะไม่สวย หรือเราเห็นแบบหุ่นดาราเราเห็นดาราที่เราชอบ เราก็ชื่นชมเขาว่าเขาสวยแล้วก็เก่ง ฉันคงทำไม่ได้แบบนั้นหรอก ฉันคงหุ่นไม่ดีแบบนั้นหรอกฉันแบบ เนี่ยคือคุณ พูดไม่ดีต่อตัวเอง ดูถูกตัวเองโดยที่ ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่ใคร นะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอกับใคร สถานการณ์แบบไหน แล้วเขาทำนิสัยแย่ๆใส่คุณ สมมติง่ายๆว่าเรากำลังขับรถแบบเพลิดเพลินอยู่ เรากำลังขับรถเพลิดเพลินอยู่แบบ ขับรถแบบอย่างแบบฉันสวยฉันกำลังอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ มีรถนะคะ วิ่งแบบบีบแตรเป็นชิวปาดหน้าเราไป ปาดหน้าเราไป สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำคืออะไรคะ โมโห โกรธเกรี้ยวกราด ด่าออกไป มึงรีบไปเชี่ย เชี่ยเอ้ย มึงจะรีบไปตายที่ไหนอาจจะพูดถึงขนาดนี้ก็ได้ไอ้ควาย ทำไมมึงไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ เรารู้ไหมคะ ว่าในรถ คันนั้น มีใคร อยู่ในรถคันนั้นบ้าง และเราจะทราบได้ไหมคะว่า อาจจะมีคน ที่เจ็บป่วยแล้วถ้าไปไม่ทัน ถ้าไปถึงมือหมอช้า โหมีปะคนลุกเลยนะคะถ้าไปถึงมือหมอช้า เขาอาจจะสูญเสียคนคนนั้นไปก็ได้ หรือเขาอาจจะเร่งรีบ ไป เพื่อดูใจพ่อแม่ของเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะเร่งรีบ ไป ดูคนที่ ไปดูใจ คนที่เขารักมากที่สุดในชีวิตก็ได้เราไม่รู้เลย ว่าการที่ รถคันนั้นน่ะที่เขาวิ่งบีบแตรใส่เราและปาดหน้าเราไปอย่างด่วนจี เขามีเหตุผลอะไรถูกไหมคะดังนั้นถ้าเมื่อเรามี mindset ของการเคารพโลกของคนอื่นได้ สิ่งที่มันดีต่อตัวเรามากๆที่สุดเลยคือ เราจะไม่มีอารมณ์ โกรธ ขุ่นเคือง เศร้าคือแบบโกรธโมโหโกธาเอาคิดดูสิระหว่างการที่ มีคนขับรถบีบแตรดังๆมาปาดหน้าเราฟิส แล้วเราเกือบแบบ ประคองรถไม่อยู่อ่ะ และเราเกิดอารมณ์โมโห โกรธอย่างรุนแรงแล้วด่าไปแล้วก็โมโหหงุดหงิด แล้วพอยิ่งอารมณ์โกรธหงุดหงิดใส่ตัวเราอ่ะเรารู้สึกยังไง กับอีกทางหนึ่งคือ อีกทางหนึ่งคือ เราเคารพ ในโลกของเขาคือเราไม่รู้เลย ว่าคนในรถอ่ะ มีใครบ้าง หรือเขาต้องรีบไปให้ทันมือหมอยังไงหรือเขาต้องรีบไป ดูใจ ของคนในครอบครัวเขาดูใจพ่อแม่เขาก็ได้หรือดูใจ แล้วถ้าเราคิดอย่างนี้อ่ะ โอ้ ขอให้ขับรถ ไปอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยนะไม่ว่าคุณตอนนี้คุณกำลังเจออะไรอยู่ ฉันก็อวยพรให้คุณขับรถไป ถึงที่ได้อย่างปลอดภัย คุณ ที่รัก ทุกคนฟังมีแบบนี้ทุกคนรู้สึกยังไงสิ่งแรก ใครเป็นคนได้คุณรู้ไหม ตัวเราเป็นคนได้ทั้งหมด ไม่ว่าอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นอารมณ์ลบโกรธโมโห เราก็เป็นคนได้ หรือการที่เราอวยพรให้เขาขับรถ ไป ให้ถึง ไปให้ถึงไปให้ทันจุดไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ใครเป็นคนได้อันดับแรก เราก็เป็นคนได้และการที่เราอวยพรเขาไปส่งพลังงานดีๆให้เขาไป เราก็ช่วยให้คนคนหนึ่งเขามีชีวิตที่แคล้วคลาดปลอดภัยอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวอาจจะเป็นคนทั้งครอบครัวถ้าเขาไป ทันเวลาแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยคนทั้งครอบครัว คือคนคนนั้น ถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัยแล้วทุกคนก็สบายใจครอบครัวของเขาก็มีความสุขสบายใจ เนี่ยคือการที่เรา มี mindset ที่จะเคารพโลกของคนอื่น มันจะทำให้เราอะแบบ สุขใจอะ สุขใจมากๆอันนี้เป็น mindset แรกนะคะเป็น mindset แรกที่มีอยากจะบอกอันนี้คือ mindset เนี้ย มีได้ครั้งแรกเลยเมื่อ4ปีที่แล้วนะคะที่อาจารย์ป๊อปที่มีไปเรียน NLP เนี่ย อาจารย์สอน และสิ่งที่อาจารย์แบบเล่าสิ่งที่อาจารย์บอกคือ อย่างเช่นฆาตกรเนี่ยคือเราอะไม่ได้อยู่กับเขา24ชั่วโมง เราไม่รู้หรอกว่าพฤติกรรมของเขาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือเพราะอะไรอย่างเช่นฆาตกรบางคนน่ะ ที่อาจจะพลั้งมือ ฆ่าคนตาย แต่เขาอ่ะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจ เป็นฆาตกร เพราะทุกคนเกิดมาไม่มีใครเกิดมาแล้วคิดว่าแบบเฮ้ย กูเกิดมากูจะเป็นฆาตกร ไม่ใช่ ทุกคนเกิดมาจากสวรรค์ ทุกคนเป็นเทพที่ลงมาจุติจากสวรรค์ และทุกคน เกิดมาเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์กันทุกคน การที่ฆาตกรคนนั้นอาจจะ การที่ฆาตกรบางคนบอกว่าเขาฆ่าคนตายเป็นฆาตกร เขา อาจจะป้องกันตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองปลอดภัยก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่ง การที่ บางคน ที่กลายเป็นคนที่มีจิตใจ ที่ไม่ดีมีจิตใจชั่วร้าย ทุกคนก็คือ มันจะมีภาพยนตร์หนังต่างๆมาให้เราเห็นอยู่บ่อยๆว่า ตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายอย่างจัดเลยเนี่ย บางคนเนี่ย โดนทำร้ายโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่โดนกลั่นแกล้งโดนทำร้ายจนเขาเนี่ยคือถ้าเขายังปล่อยให้คนอื่นบูลลี่เขากลั่นแกล้งเขาหรือทำร้ายเขา เขาอาจจะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อ และเขาก็เลือก ที่จะทำร้ายกลับ อย่างเช่นหนังเรื่อง อะไรอ่ะมิจำไม่ได้แล้ว ที่เป็น ตัวละครโจ๊กเกอร์อะค่ะ ตัวละครโจ๊กเกอร์อะที่แบบร้ายมากอะในเรื่องแบ็คแมนหรือปะ ถ้ามีจำผิดก็ต้องขออภัยแต่เป็นตัวโจ๊กเกอร์อะที่แบบหน้าเขียวๆทาปากใหญ่ๆสีแดงอะแล้วเป็นตัวร้ายอะเป็นตัวร้ายอะ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เป็นคนร้ายเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยซ้ำเป็นตัวตลกที่มีจิตใจดีที่อยากจะเป็นตลกเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข ก็คือเป็นนักแสดงตลก แต่ เขากลับโดนทำร้ายร่างกายโดนบูลลี่โดนดูถูกโดนเหยียดหยามโดนสารพัดโดนจนเขา ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยด้วยการทำร้ายกับ ทุกคนเลย นะคะ เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้แต่มีปอก็ไม่ได้บอกว่าแบบ คืออยากจะบอกว่า ถ้าเขาไม่ได้มาทำให้เราเดือดร้อนแบบอย่างจัดๆหรือการที่เขาทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยคือแบบเคารพในความเป็นเขา เคารพโลกของเขา อย่างฆาตกรบางคนที่พลั้งมือฆ่าคนตายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะ ป้องกันตัวเองทุกคนมีสัญชาตญาณของการ เอาชีวิตรอดทุกคนมีสัญชาตญาณของการปกป้อง ตัวเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หากเรา ไม่เคารพโลกของคนอื่น มันกลายเป็นว่าเราสั่งสมอารมณ์ลบ เข้ามาอยู่ในตัวเรา เมื่อเราสั่งสมอารมณ์ลบๆไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกรี้ยวกราดการส่งภาษาแย่ๆออกไป คนที่ได้รับคนแรกก็คือเรา แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการบางคนจมอยู่กับความทุกข์บางคนจมอยู่กับความเศร้า เพราะ อะไร เพราะการที่ เราไปรู้สึก เราไปเอาอารมณ์ของเราไปร่วม คือเราจะเอาเรื่องของคนอื่นน่ะมาเป็นเรื่องของเราหมดเลยเราจะเอาอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราไปร่วมกับคนอื่น ก็การที่ถ้าเราไม่เคารพโลกของคนอื่นอย่างที่บอกว่า ที่รถวิ่งปาดหน้าเราไปบีบแตรใส่เรา ถ้าเราเอาอารมณ์ ที่แย่ๆปล่อยอารมณ์แย่ๆปล่อยอารมณ์ลบๆไป มันคือการที่เราใส่พลังงานดำๆให้กับตัวเราเอง แล้วมันก็จะสะสมอยู่ สะสมสะสมแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ ขี้โมโห โกรธง่าย แล้วก็ พูดจา ไม่ไพเราะแล้วก็ส่งผลให้ เป็นพฤติกรรมส่งต่อให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น ลูกยิ่งสำคัญ พ่อแม่นะคะ พฤติกรรมของพ่อแม่นะคะ ส่งผลถึงลูก คุณอยากให้ลูกได้รับพฤติกรรม แบบไหนกับคุณ เคารพโลกของคนอื่น แต่ก่อนที่จะเคารพโลกของคนอื่นนะคะ เราอย่าลืมเคารพโลกของตัวเราเองด้วย การเคารพโลกของตัวเราเองหมายความว่า รักที่เราเป็นเรา รักในแบบที่เราเป็นเรา ไม่ว่าเราจะพูดหรือเราจะตัดสินอะไรลงไป เราจะทำอะไรลงไป ไม่ว่าการที่เราตัดสินหรือทำอะไรลงไป จะดีหรือไม่ดี ก็ให้เคารพการตัดสินใจของตัวเอง เคารพในแบบที่เป็นเรา การที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกอย่าง เราทำดีที่สุด ณ เวลานั้นแล้วนะคะ เราทำดีที่สุดณเวลานั้นแล้ว คนอื่นก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราเคารพของคนอื่น คนอื่นก็เช่นเดียวกัน เขาทำดีที่สุดณเวลานั้นแล้ว ณเวลานั้นหมายความว่า ณเวลาที่ สติ และปัญญา ที่มี เราก็เช่นเดียวกัน เราทำดีที่สุดณเวลาที่เรามีสติ และปัญญาที่เรามีณตอนนั้นแล้ว นะคะ เมื่อเราจับอารมณ์ ของเราได้ จับความรู้สึกของเราได้ หรือเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ ไม่ว่าสิ่งที่เราเป็น ก่อนหน้านี้จะดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดี ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ฉันให้อภัยเธอ เพราะว่าเมื่อก่อน ถ้าให้เวลาย้อนกลับไป ย้อนเวลากลับไปทุกอย่างก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมคืออะไร เราก็ต้องตัดสินใจแบบนั้นแหละ เพราะอะไร ณ เวลานั้นเรามีสติและปัญญาที่จะตัดสินในการที่เราตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นลงไป แล้ว แต่ในวันนี้ที่เรามีสติมากขึ้น มีปัญญามากขึ้น และเรามองย้อนกลับไป อ๋อเนาะ ขอโทษนะ ให้เรารับรู้ เคารพในการเป็นเราในวันนั้น แล้ววันนี้ เราก็บอกกับตัวเองว่า โอเค ฉันมีสติมากขึ้น ฉันมีปัญญาที่มากขึ้นแล้ว ฉันจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกแล้ว เหมือนที่ มีนะคะ เคย รู้สึก ไม่ดีต่อคนอื่น รู้สึกไม่ดีต่อพฤติกรรมของคนอื่น และเราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์และตัดสินเขา ในใจ แล้วมันก็ติดมาตลอดเลย แล้วสุดท้ายมีกลายเป็นคนแบบนั้น มีกลายเป็นคนแบบนั้น แล้วพอมาวันนี้เมื่อมีสติ และปัญญามากขึ้นแล้ว แล้วมีมองย้อนกลับไปว่าโอ้ เราอะ ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอะ มันไม่ดีเลยอะ แล้วสุดท้ายการที่เราเนี่ยไปตัดสินคนอื่นอะ ในแง่ไม่ดีอะสุดท้ายตัวเราก็เป็นอย่างนั้น และถ้าเราอยากเป็นแบบคนแบบไหน อย่าไปรู้สึก คือถ้าเราไม่อยากเป็นคนแบบไหนต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราไม่อยากเป็นคนแบบไหน เรา อย่าไปรู้สึกหรือเอาอารมณ์ของเราไปร่วมกับเขา อย่าไปตัดสินเขา ว่าเขาทำแบบนี้มันไม่ดีเลยอะแย่มากเลยอะฉันจะไม่ทำสุดท้าย มันคือการที่เราไปตัดสินคนอื่น โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นใครแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นยังไงณห้วงอารมณ์แบบนั้นน่ะ เขาทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ฉะนั้น อย่าตัดสินใครอย่าวิพากษ์วิจารณ์ใคร เป็นดีที่สุดนะจ๊ะที่รักแล้วก็เคารพโลกของคนอื่นมันดีที่สุดแล้วก็มันดีมากๆแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันกับ Mindset ที่2นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ